One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ FC ที่ติดตามมาจากฝั่งทาง TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอมาค่ะ วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ อากาศจากวันนี้เป็นต้นไป 4-5 วันเลยทีเดียวอากาศเกือบถึง 30 องศานะคะ แต่ถ้า 25 ขึ้นไปฝั่งทางยุโรปหรือว่าฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็จะถือว่าร้อนมาก ถ้าไม่มีก้อนเมฆหรือว่าไม่มีลมเลยนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์มันจะเลยปลายมือโตโต้ขึ้นไปนี่เองนะคะส่องแสงจ้าแจ๊ดทันที 20 กว่าองศาก็เทียบกับ 30 กว่า 40 องศาบ้านเราได้นะคะพอดีแดดเยอะร้อนเยอะก็บ่นอีกแล้วนะคะ พอดีหนาวก็บ่นนะคะ คงได้ใส่เสื้อแขนสั้นราวๆถือว่าอาจจะ2 เดือนได้ก็ว่าได้นะคะลุ้นกันไปดินฟ้าอากาศค่ะ ดอกไม้เอ่ย สิงสาราสัตว์เอ่ยต้นไม้เอ่ยเขียวสดชื่นมากรอบประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับช่วงนี้นะคะ เมื่อเช้าก็เพิ่งทำความสะอาดบ้านไปยกใหญ่บ่ายๆก็เพื่อนนะคะเป็นเหมือนโตโต้ละคู่เกย์คู่หนึ่งเขาก็จะมาเยี่ยมนะคะมาดื่มกาแฟมาคุยกันเพื่อนของพ่อใหญ่เองนะคะ เอาเตรียมต้อนรับแขกหน่อยหนึ่งค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับโตโต้เองได้เห็นคอมเมนต์ฝั่งทาง TikTok มาหลายวันแล้วล่ะค่ะก็เพราะว่าโตโต้ก็พูดเรื่องฝรั่งเรื่องเมียฝรั่งสามีฝรั่งด้วยฝั่งทาง TikTok เป็นบางครั้งก็เห็นคอมเมนต์ทิ้งไว้ว่า พักหลังมานี่สามีหนูชอบเอาหนูไปเปรียบเทียบคนนู้นเปรียบเทียบแบบนี้ทำไมเธอไม่เป็นอย่างนั้นทำไมเธอไม่เป็นอย่างนี้ แต่สำหรับโตโต้เองนะคะก็มองว่าสังคมการเปรียบเทียบไม่ว่าไทยหรือเทศหรือหลัง ก็มีมานานแล้ว ฝรั่งบางคนก็เมียตัวเองทำไมเธอไม่ทำแบบนี้เมียเพื่อนฉันทำแบบนั้นทำงานตรงนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็จะมีหรือว่าคนไทยเราก็เหมือนกันค่ะ ผัวฝรั่งเธอคือดีแบบนั้นผัวฝรั่งเธอทำไมดีแบบนี้ทำไมผัวฉันไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้มันก็จะมีเหมือนกันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะคะ แต่ถ้าเราสามารถปรับปรุงได้กับคำที่สามีคำที่แฟนเราพูดว่าแบบนี้แบบนั้นถ้าปรับแล้ว ถ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ไม่มีปัญหากัน สมควรปรับเราก็ปรับไปนะคะเราดูคนอื่นเป็น ตัวอย่างหรือว่าเป็นแรงผลักดัน หรือว่าเป็น ตัวอย่างที่เราน่าจะทำตามหรือเปล่านะคะดูเป็นแรงผลักดันไม่ใช่ว่าดูเป็นแรงกดดันถ้าเป็นแรงกดดันต้องแบบนี้ต้องแบบนั้นมันยากนะคะอย่างโตโต้เองอยู่กับสามีฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าถูกใจเรา 100% ทุกอย่างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง สามารถปรับเปลี่ยนกันได้บ้างแต่เรารู้ว่าเราอยู่ในสถานะไหนอย่างนี้ไงคะเพราะว่าเรามาใช้ชีวิตกับฝรั่งเราไม่สามารถมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้นะ วัฒนธรรมการเป็นการอยู่การเลี้ยงดูปูเสื่อของฝรั่งมังค่าเขาเป็นมาแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรนอกจากฝรั่งเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเพื่อเราเพื่อเมียเพื่อลูกเพื่อครอบครัวเขาก็ถึงจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันกับคนไทยล่ะค่ะ ฉันสัญญากับเธอฉันจะไม่ทำนี่ฉันจะไม่ทำนู่นฉันจะไม่ทำนั่นสัญญามันก็เป็นลมปากนะคะบางคนก็ทำได้จริงอาจจะได้ไม่นานเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนช่วงโปรโมชั่นอะไรมันก็หวานไปหมดทำเพื่อเราหมด โตโต้เคยอยู่กับแฟนคนไทยเหมือนกันนะคะใหม่ๆเห็นสูบบุหรี่ทีนี้โตโต้ก็บอกว่าอย่าสูบจัดนะ ขอสูบแค่วันละมวนวันละ10 มวน2 มวนไปไปมามาสูบวันละซองไปเลยค่ะจากดื่มเบียร์เหมือนกัน ขอวันละขวดไปไปมาดื่มทุกวันทุกวันจนกลายเป็นลังเป็นอะไรไป คำสัญญาของคนมันก็แค่ลมปากการกระทำสำคัญที่สุดแต่ถ้าเราบวกลบคูณหารแฟนบอกว่าแบบนี้แบบนั้นถ้าเราทำได้เราก็ทำเพื่อความสบายใจของครอบครัว ทุกคนไม่มีคำว่า perfect ค่ะแต่ถ้าทุกคน perfect ก็ดูสิคะนักร้องดังๆดาราดังๆระดับฮอลลีวูดระดับไหนเขาจะเลิกลากันทำไมคะลูก2ลูก3ลูก4เขายังเลิกลากันได้ เพราะว่าคำว่า perfect ไม่มีอยู่จริงนอกจากเราจะปรับจะเปลี่ยน สถานะของเราไปตามจังหวะที่เราเป็นแค่นั้นเอง ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งขนาดนิ้วมือเรายังไม่เท่ากันเลยนะคะนิ้วมือ5นิ้วนี่ค่ะใจคนนู้นคนนี้มาถูกใจเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเราบวกลบคูณหารแล้วชีวิตเราดีขึ้นใช้ชีวิตกับคนนี้เรามีความสุขปรับไปนิดปรับไปหน่อยตรงนู้นตรงนี้สิ่งที่เขาขาดเราอาจจะมีสิ่งที่เรามีคนอื่นเขาอาจจะไม่มีก็ได้ทุกคนก็มีดีอยู่ในตัวของตัวเองนะคะโตโต้ก็เลยแนะนำไปประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าน้องได้ดูคลิปนี้ก็ถือว่าดีนะคะนั่นแหละค่อยคิดค่อยอ่านอันไหนพอปรับก็ปรับไปสมมุติว่าแฟนอยากให้ไปทำงานก็ลองดูซิงานแบบนี้งานแบบนั้นลองผิดลองถูกถ้าเราไม่ก้าวไม่ลองเราก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้าเราก้าวขาออกไปยิ่งอยู่เมืองนอกเมืองนาเราก็ได้เห็นสังคมใหม่ๆสังคมของฝรั่งมังค่าเขาการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตเพราะว่าเรามาใช้ชีวิตกับแฟนนะครับไม่ได้มาท่องเที่ยวการมาท่องเที่ยว มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าแฟนก็จะโชว์เราที่ไหนสวยเอ่ยปารีสเอ่ยอัมสเตอร์ดัมเอ่ยเมืองนู้นเมืองนี้หลากหลายสถานที่เที่ยวเขาจะโชว์แต่สิ่งสวยงามแต่พอเรามาใช้ชีวิตอยู่เราก็ต้องเห็นการเป็นการอยู่ของเขาตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินใช้ทองการ ซื้อของกิจวัตรประจำวันภาษีรายรับรายจ่ายเราก็จะค่อยทยอยได้เห็นกับเขาไปเราก็ปรับก็เปลี่ยนกันไปให้เวลาเขาให้เวลาตัวเองนะคะสำหรับการที่มาใช้ชีวิตกับฝรั่งเราจะให้ถูกใจเราทันทีแป๊บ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 มันไม่ได้ค่ะสมัยโตโต้มาใหม่ๆนะคะ3 เดือนแรกหรือว่าปีแรกๆต้องหาโรงเรียนพอไปเรียนหนังสือปั่นจักรยานสมัยก่อนก็ใช้แต่จักรยานธรรมดาปั่นไป 4-5 กิโลเมตรนอกโรงเรียนนะคะน้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลไปทั้งหนาวทั้งผ่าหิมะไปก็ไปเพราะความอดทนแต่ณตอนนั้นคิดในใจนะคะลอง แฟนมึงลองพูดไม่เข้าหูกูสักทีสองทีสิกูจะหนีกลับเมืองไทยเลยในช่วงนั้นนะครับเพราะว่ายากทั้งภาษาก็ยากทั้งอะไรยากแต่แฟนเราเขารู้ว่าเรามาปรับตัวใหม่ๆเขาให้โอกาสเรา โชคดีว่าแฟนก็ใจดีเรื่องการบ้านเวลาถามแกก็ไม่ดุไม่อะไรนะคะแต่แกจะไม่ บอกทุกอย่างแกจะบอกให้เราคิดก่อนนู่นนี่นั่นก่อนมันก็หลากหลายอย่างนะครับไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรามาก่อนเราก็จะปวดหัวบ้างนะตอนแรกๆยิ่งคนไม่ได้อังกฤษมาเลยมาเสริมเติมใหม่ๆยิ่งโอ้ยสารพัด ยุ่งเหมือนไก่เตะไหมคุณยายไปเลยก็ว่าได้แต่ตอนนั้นก็เพราะความอดทนเพราะความที่ แฟนเขาก็ให้กำลังใจเราเขารู้ว่าการที่มาใช้ชีวิตอยู่ใหม่ๆเหมือนฝรั่งมังค่าจะไปเรียนภาษาไทยใหม่ๆก็ยากเหมือนกันทุกวันนี้แฟนโตโต้เองขนาดว่างๆวัยเกษียณแล้วเราบอกว่าฝึกอ่านฝึกพูดวันละคำสองคำสามคำสี่คำแกก็ยังจำไม่ได้ก็ได้แต่สวัสดีครับขอบคุณครับไปไหน เดิมๆเท่านั้นนะคะโตโต้ก็พยายาม ซึมซับศัพท์ใหม่ๆแกก็จำไม่ได้เพราะว่าแกแก่ขนาดนี้แหละแกจำไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราไปเมืองไทย3 เดือนหรือว่าเป็นปีเนี่ยเธอก็ต้องสื่อสารบ้างเวลาฉันไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านฉันก็จะตามเฝ้าเธอ24 ชั่วโมงมันก็ไม่ได้เผื่อเธออยากคุยกับเขาโตโต้ก็อธิบายไปอย่างว่าแหละค่ะหัวสมองหรือว่าคนโก่งคนแก่ขึ้นมาแล้วอายุมากขึ้นมาแล้วไม่เหมือนเด็กอายุ8 9 ขวบ10 ขวบเรียนอะไรมันก็ง่ายซึมซับเข้ามามันก็ง่ายบางคนผู้หญิงไทยมากับลูกลูกคนไทยก็จริงแต่ลูกพอเข้าโรงเรียนแม่ก็ได้ฝึกภาษาไปกับลูกก็มีนะครับเพราะว่าเด็กมันพัฒนาการเร็วสมองมันจำดีกว่าเรานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะจะผัวไทยผัวเทศก็ช่างค่อยปรับค่อย จูนกันดูนะคะถ้าถึงวันเวลาถ้าปรับถ้าจูนกันไม่ได้ถ้ามีปัญหากันบ่อยเกินไปบวกลบคูณหารถ้าความทุกข์มากกว่าความสุขก็ค่อยพินิจพิจารณาเอาเองนะคะว่าชีวิตเราจะจมอยู่แบบนี้ไหมจะเป็นแบบนี้ไหมมันไม่มีคำว่าสายหรอกนะสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราคิดว่าแฟนเราบวกลบคูณหารแล้วแฟนเรายังมีความดีแบบนี้แบบนั้นเราก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าชีวิตคู่นะคะเรามาเป็นชีวิตคู่มาใช้ชีวิตร่วมกันเราไม่ได้มาแข่งขันกันอะไรพอจูนพอปรับเราก็ค่อยปรับค่อยเป็นค่อยไปนะคะยิ่งมาอยู่เมืองไกลอยู่ต่างถิ่นต่างแดนห่างพ่อแม่พี่น้องห่างหลากหลายอย่างแล้วก็บางวันก็ได้คุยกับตัวเองสำหรับตัวเองแต่สมัยก่อนอยู่พัทยาอยู่เมืองไทยเพื่อนเป็นร้อยทุกวันนี้น้อยนิด 2-3 คนพอได้คุยบ้างทางไลน์ทางเฟซได้เจอกันบ้างก็ ประปรายเราก็ปรับเปลี่ยนสยกใหญ่เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คิดว่าชีวิตเราต้องเดินไปเรื่อยๆกับอนาคตแล้วอายุเราก็เพิ่มขึ้นทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกวันเราจะกลับไปย้อนเหมือนเดิมจะไปเฮฮาไปแหกขาตีลังกากับเพื่อนตลอด24 ชั่วโมงเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะค่อยคิดค่อยอ่านค่อยปรับค่อยเปลี่ยนไปเอาคนอื่นเป็นแรงผลักดันนะคะเป็นตัวอย่างอะไรที่ดีเราอยากทำเหมือนเขาเราก็ค่อยทำค่อยเรียนรู้ไปมันไม่เกินความสามารถของมนุษย์มนาเราหรอกนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ